สวัสดีครับพี่น้อง มา วันนี้มาเว้าอีสานดีกว่าเนาะ มื้อนี้เนาะ โอ้ เว้าไทยเจ็บกกลิ้นวะ <laughs> แต่งวงจรมอเตอร์ เดี๋ยวหันกล้องดีๆ ก่อน มอเตอร์ 10 แรง แต่งข้างหลังก่อน นี่ด้านหัวสายว่าแต่งเทื่อหลัง แต่งเทื่อละข้าง คว่ำนี่ลง กระดาษฮอง ขั้นตอนต่อไปก็หาค้อน ค้อนหลักคือค้อนยาง ค้อนยางแล้วก็ต่อไปนี่ ไม้ไผ่เฮานี่ เราแบบนี้ ก็จะแต่งมอเตอร์ งัดออก ตีเข้า ให้เป็นรูปเป็นทรง ให้เข้ามาชมก็ทักทายกันแหน่เด้อครับเด้อ มาเบิ่งเอาวิชาเฮ็ดมอเตอร์ ตอกมันเข้าก่อน ตอกเข้าไปเรื่อยๆ ตัวนี้เป็นมอเตอร์รอบ 900 900 รอบต่อ 1 นาที แล้วเราก็ตี ตีเป็นรูปเป็นทรง ให้มันสวย หมุนไปเรื่อยๆ ตีไปเรื่อยๆ ผู้ใดเข้ามาแน่ก็ทักทายเด้อครับเด้อ สวัสดี ตื่นกันแล้วไปเนาะ ปลายฝนต้นหนาวสิก็นอนดีปานหยังแล้วเนาะ ตื่นได้แล้วเด้อพี่น้องเอ้ย แต่งเสร็จแล้วมันก็สิประมาณนี้นี่ สิได้ประมาณนี้ แล้วก็ใส่กระดาษเมล่าสีน้ำตาล ขัน นี่กระดาษเมล่าสีน้ำตาลนี่สิ นี่ใส่แบบหนา ตัดให้มันพอดี ให้มันโผล่จากลวดมาหน่อยนึง ขันมันมี3ชุด นี่มันสูงไปเราก็ตัดออกหน่อย สูงไปหลายมันก็บ่ดี ตามไปก็บ่ได้ ให้มันเลื่อยลวดมาจากนิดนึง ถ้าอยากรู้จาก หลักการ แต่งวงจรแต่งสายมอเตอร์ก็เบิ่งให้จบเด้อครับเด้อ ผู้ใดเข้ามาก็ทักทายกันมา ลวดมันบ่เข้า ใส่ไม้นี่งัด ไม้นี่ก็สำคัญคือกันเด้ไม้เกียร์มอเตอร์นี่ เฮ็ดไปละพี่น้องเอ้ย ซ้ำซ่า มีชีวิตอยู่ก็เฮ็ดต่อไป ใครอยากได้วิชาก็เบิ่งเอา ดันลงมาให้สุดเลยเด้อให้มัน ส้นไม่ล่าไอ้ฉนวนกันความร้อนข้างล่าง เนี่ย ขันกระดาษแล้วมันเป็นจังซี่ นี่พี่น้องนี่ ให้มันสูงกว่าไอ้ ลวดน้อยๆ เอาสิใส่ผ้ามัดได้บ่เนี่ย บ่ได้ใส่เชือกอันนี้ใส่ผ้า นาเล็กผ้ามัดมอเตอร์สำหรับมัดมอเตอร์ เข็ม หาเข็มสอดไปเนี่ย เข็มหยังที่มันเข็มเย็บผ้าเลย นี่เข็ม เฮาเฮ็ดจากลวด ที่เฮายัดมอเตอร์นี่ล่ะเข็มก็เลย คือเข็ม ใครเข้ามาหรือไป ทักทายกันในเด้อ ให้กำลังใจกันนะ ก่อนตอกเข้าไป ด้ามก่อนแน่หัวก่อนแน่ เฮ็ดจังไดก็ได้ให้มันสวยและดี บ่มีขากล้องพี่น้อง ถ้ามีขากล้องก็สิได้ตั้งสูงก็สิเจ้าหมู่เจ้าก็สิได้เห็นแน่ ถ้าได้มีเงินซื้อ มือใหม่พี่น้องเอ้ย อดสาเบิ่งเอาก่อน ผ่านเกณฑ์ได้เงิน ตอบแทนก่อนสิซื้อขากล้องมา ไลฟ์สดให้เบิ่งดอก กาวปิดไว้บ่ให้มันนั่น เอาก็ใส่ไม้งัด ตี ดึงเชือกให้มันตึงๆจักหน่อย หมุนไปเรื่อยๆ หัดทีได้เท่าใดแฮ่งดี มอเตอร์ แฮ่งหัดทีลวดมันแฮ่งแน่น เตอร์ตัวหนึ่งอะใช้เวลาโดนอยู่เด้พี่น้องเอ้ย เป็นชั่วโมง2 ชั่วโมงเด้กว่าสิเฮ็ดแล้ว เฉพาะแต่งหัวสายนี่ มันเฮ็ดง่ายๆเด้ งานแล้วก็ใช้ฝีมือ ใช้ความละเอียด ใช้ฮอดกำลังพู้นล่ะ ตัวใหญ่ๆ ผู้ใดเข้ามาแน่ล่ะ มีคนเข้ามาเลย
ครับผมใน 9:29 นาทีแล้วเลยของมาเสนอ ผู้ใดที่ถามสวัสดีจ้า
ส่ำนี้ล่ะพี่น้อง กดติด